ดีค่ะ วันนี้เราไปโลตัสกันนะคะ ทุกคนเพื่อนๆมา เราไปโลตัสกันนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะแดดจ้าเลยค่ะ เมื่อวานนี้ ก็ไม่ได้ออกเนอะครึ้มครึ้มทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะแดด แดดดีดีเนาะ เมื่อเย็น นี้ก็ฝนตกบ่อยฝนแบบ จากจากเลยค่ะพี่น้อง ตกแบบกระหน่ำมาเลยนะคะ ราวครึ่งชั่วโมงเนาะ โอ้ยยายเล็กก็นึกว่า น้ำจะท่วมบ้านแล้วนะคะแบบ มันขึ้นถึงขอบไอ้ นั่นแล้วนะคะ พอดี เจเล็กก็โทรให้แฟนมาเนาะว่ากลัวกลัวน้ำจะท่วมเนาะ เอากระสอบทรายมากั้นไม่ไหวนะคะ แล้ว บอกแฟนให้รีบกลับ ไอ้เขาก็กลับไม่ได้ เพราะว่าฝนมันตกแรงเนาะ ไอ้เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้พอ สักพักหนึ่ง ฝนซาเลยค่ะ ฝนหยุดเลย ก็ ดีใจนะคะที่ฝนหยุดแล้วหยุดหยุดมันก็ หยุดเงียบเลยทีนี้น้ำมันก็ ไหลลงไหลลงไหลลงเนาะ ราวครึ่งชั่วโมง น้ำก็ไหลหมดนะคะ แต่หมู่บ้านนี้มันมี บ้านไหนที่ต่ำน้ำก็ขังน้ำเข้านะคะ โชคดีที่เยเล็กก็อยู่สูงมันไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็ หวั่นๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไอ้ มันไม่มีแม่ธรณีเนาะแม่ธรณีกั้นประตูนะคะ ถ้าเวลาน้ำมัน ขึ้นตรงขอบ ไอ้เนี่ยเขามันก็จะไหล ขึ้นมานะคะ ก็ไอ้ เวลารถวิ่งอะเนาะ รถวิ่งแล้วก็มันเหมือนสาดเข้ามานะคะ เวลารถวิ่งเหมือนมันสาดเข้ามาเลยค่ะ พอดีเมื่อวานมันก็เข้าไปหน่อยนึง เข้าหน้าบ้านนะคะ ตรงที่จอดรถอะเนาะ พอดี น้ำในคลองมันก็ไม่เต็มหรอกนะคะพี่น้อง แต่ว่า น้ำในคลองมันก็ไม่เต็มหรอกนะคะ แต่ว่าถ้าฝนตกแรงๆน้ำจะรอระบายเนาะ ฝนตกแรงๆน้ำก็จะรอระบายนะคะ น้ำมันไหลไม่ทันระบายไม่ทันนะเนาะ เขาก็สูบเมื่อคืน เขาก็ออกมาสูบนะคะ สูบไอไดไอสูบ สองสามเครื่องนะคะ เขาช่วยกันนะเนาะ แต่ก็มีบางหลังคาเรือนนะคะ ที่มันต่ำอ่ะ ก็น่าสงสารนะคะ เช่นบ้านเพื่อนที่เขาอยู่อ่ะ เวลาน้ำมันรอระบายอ่ะ น้ำมันเข้า 2-3 รอบแล้วบอกก็อยู่ซอยเดียวกันนะคะ แต่บ้านเขาจะต่ำหน่อยเนาะ ใครที่ยกสูงหน่อยเขาก็สบายเขาค่ะ แต่บ้านยายเล็กอะเสียวมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่อันนี้หรอก ไอ
ขับไรเดอร์ไง ไปขับไรเดอร์
อะไรคะสวัสดีค่ะ
ไปจอดจักรยานเลย
ก็จะ
ไปจอดจักรยาน
อ๋อเหรอคะ จอดตรงไหนล่ะ ถึงศาลาเลยเหรอ จ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเนาะแป๊บหนึ่ง พอดีมาเจอเพื่อนเจอญาตินะคะ เราก็เลยเรียกเนาะ เดี๋ยวก็ไปเจอเขาแป๊บหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย มองไม่เห็นเลย <laughs> ไปไหนคะ อ๋อ เนี่ยค่ะ